สวัสดีครับ มาพบกับบอยอีกแล้วนะครับ กับช่องบอยโปรโมชั่นนะครับผมวันนี้รถสวยๆ สาม คันนะครับที่อยู่ด้านหลังบอยเลยนะครับ กับ Ford Ranger Next Gen รุ่น XLT นะครับผมวันนี้มีการตกแต่งสไตล์อเมริกันสไตล์เลยนะครับ แบบ ร้อยยี่สิบ โตๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวบอยจะพาไปชมรถรอบคันนะครับ ก่อนไปชมกันบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอยด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกับรถ XLT นะครับตัวนี้นะครับทั้ง สาม คันเป็นรุ่น XLT นะครับผมมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับราคาของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและเกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับทั้ง สาม คันนะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมีการตกแต่งสไตล์อเมริกานะครับผมเป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับอย่างคันนี้เลยนะครับเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้กับรถคันนี้นะครับเป็นกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับแล้วก็จะเป็นลายสัญลักษณ์ธงชาติอเมริกาแบบนี้เลยนะครับก็ให้ความสวยดุดันนะครับกระจังหน้าเขาก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมก็ทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับตัวตัวนี้นะครับเราก็ใส่ตัวครอบไฟหน้ามาให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็จะเป็นทั้งครอบไฟหน้าและไฟท้ายนะครับไฟหน้าของเขาเองนะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้กันบ้างนะครับคันนี้ก็จะเน้นเป็นเดิมๆนะครับเปลี่ยนแค่ล้อแม็กอย่างเดียวนะครับผมก็ยกขึ้นมา สอง นิ้วทั้ง สาม คันเลยนะครับก็จะเป็นสไตล์เดียวกันเลยนะครับก็ให้ความหรูหราของตัวกระจังหน้าโครเมียมของเขานะครับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนแต่ล้อแม็กเช่นกันและยก สอง นิ้วนะครับผมก็เป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ยก อ่าแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับยก สอง นิ้วเช่นกันนะครับซีรีส์ยางทั้ง สาม คันนะครับก็อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับคันนี้ก็จะเน้นแบบแนวหรูๆหราๆนะครับก็เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับที่เป็นกระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่โครเมียมแบบนี้นะครับผมก็ ลูกค้าเห็นทั้ง สาม คันนี้แล้วนะครับอาจจะชอบสีน้ำเงินกันเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ดูสไตล์การแต่งไว้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับรุ่น XLT นะครับและต้องการแต่งแบบนี้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับบอยได้เลยนะครับเดี๋ยวบอยทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปหรือใต้คลิปนะครับหรือมาเจอกับบอยได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมเรามีรถจอดโชว์ให้ลูกค้าได้สัมผัสตัวจริงอยู่นะครับหรืออยากจะ test drive นะครับสามารถโทรเข้ามานัดกับบอยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอยพามาชมรถสามคันนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ